ถ้าเกิดจะเอาความจริงเลยการใช้ชีวิตของต๊อปเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ใช่ คนเข้าฟิตเนสเลยครับจิมอะไรแบบนี้กีฬาต่างๆก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดจะให้คำนิยามตัวเองก็น่าจะเป็นคนชอบกินมากเป็นสายกินเลยก็ว่าได้ครับจะกินขนมกินของจุบจิบไม่ได้ออกกำลังกายอันนี้ก็คือตัวตนที่แท้จริงแล้วก็ช่วงเวลาทำงานมันก็จะทำให้การกินเนี่ยมันไปพอกพูนไขมันแล้วก็ยิ่งทำให้เราเหนื่อยไม่ค่อยอยากจะออกกำลังกายเพราะว่า จัดวิทยุเนี่ยก็จัดตอนหัวค่ำแล้วก็เลิกดึกพอเลิกดึกมันก็หิวก็กลายเป็นว่ากินก่อนนอนแล้วนอนตื่นสายก็ ไม่ได้ไปออกกำลังกายชีวิตก็จะวนลูปอยู่ประมาณนี้นะครับทำให้แบบว่าดูเหนื่อยดูไม่สดชื่นแล้วก็ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเห็นชัดเจนเลยว่าไอ้ผลจากที่เราสะสมการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยมันก็ออกมาที่รูปร่างของเรานั่นเองครับ อย่างที่บอกว่าเราเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ชอบออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็พยายามหาสิ่งที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเป็นตัวช่วยที่มันเข้ากับการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆก็ปรึกษาเพื่อนๆหลายๆคนสุดท้ายก็มาเจอคุณหมอหนุ่มนะฮะที่บอกว่าเอ้ยมันมีอย่างหนึ่งที่น่าจะเข้ากับต๊อปได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เรามั่นใจเรื่องของรูปร่างได้นั่นก็คือเครื่อง SculpSure นะครับ ทีนี้พอเป็นรูปแบบของ MENSculpting by SculpSure เนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็ได้ทำมาแล้วกับตัวครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าห่วงยางหรือว่าหน้าท้องบริเวณอื่นๆที่แบบว่ามันมีไขมันก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเครื่อง SculpSure มันสามารถที่จะช่วยลดไขมันส่วนอื่นที่ต่อให้ไม่ถอดมันก็เห็นนะก็คือส่วนตรงแถวๆนี้นะก็คือที่เราเรียกว่าเหนียงนะครับก็เลยสงสัยว่าไอ้ SculpSure เนี่ยมันสามารถที่จะมาใช้ลดเหนียงลดไขมันตรงนี้ได้หรือเปล่าผลปรากฏว่าได้นะครับก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้แหละ MENSculpting by SculpSure นะครับมาช่วยลดเหนียงได้เช่นเดียวกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับภารกิจในวันนี้ครับทั้งการลดไขมันบริเวณเอวนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้ลดไขมันตรงเหนียงด้วยสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันคือเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากพักผ่อนก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่จริงๆเพราะว่าทำแต่ละจุดนี้ก็ ยี่สิบห้า นาทีนะครับเราเองสามารถที่จะนอนหลับสบายๆได้เลยตื่นมาไขมันก็หายไปเพราะฉะนั้นก็มาทำกันได้ในส่วนของการทำเหนียงด้วยเครื่อง SculpSure นะครับมันมีความพิเศษมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ครับเพราะว่าเขามีขนาดที่พอดีกับใบหน้าของชาวเอเชียอย่างเรานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะค่อนข้างใหญ่คือเป็นไซส์ยุโรปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปรับให้เล็กลงเพราะฉะนั้นก็จะสามารถที่จะพอดีกับหน้าชาวเอเชียแล้วก็พอดีกับเหนียงของเราก็จะลดได้ตรงจุดมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะลดไขมันแบบเห็นผลจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีวินัยในการออกกำลังกายแบบต๊อปเนี่ยแล้วอยากที่จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็ชวนมาที่ Dr.TATTOF นะครับมาใช้โปรแกรม MENSculpting by SculpSure แบบนี้รับประกันว่ามั่นใจแล้วก็หล่อกลับบ้านอย่างแน่นอนครับ